เหตุใดเราจึงมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่สมัยโบราณกาลจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ยังไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่น่าพึงพอใจสำหรับคำถามนี้ได้ มีเพียงเมื่อเราถามพระเจ้าว่า พระองค์ทรงเนรมิตสร้างเราด้วยเหตุใด เราจึงจะสามารถพบคำตอบว่าเหตุใดเราจึงมีชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ตามพระนิสัยความปรารถนาของพระองค์ และการทรงสร้างนี้ก็ยังกล่าวถึงความชอบพระทัยของพระองค์อีกด้วย และพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงพระนิสัยของพระเจ้า ในข้อพระคัมภีร์ที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก บอกว่าความรักคือแก่นแท้ของพระองค์ ใจความสำคัญประการแรกของการดำรงอยู่ของเราก็คือการถูกรักโดยพระเจ้าและการรักพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ข้อเรียกร้องที่ใหญ่หลวงที่สุดของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ก็คือการรักพระเจ้าด้วยสุดใจ ด้วยสุดจิต และด้วยสุดกำลัง พระองค์ทรงรักมนุษย์และปรารถนาให้มนุษย์รักพระองค์ด้วยเช่นกัน นี่คือเจตนาที่หวานซึ้งที่สุดของพระเจ้าและเป็นใจความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ที่เลิศที่สุด ประการที่ 2 พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง เมื่อเราเห็นชีวิตของพระเจ้าและกลายเป็นบุตรน้อยของพระเจ้า เป็นคริสเตียนคนหนึ่ง เราจะค่อยๆกลายเป็นความสว่างของโลกนี้ และฉายส่องออกมาซึ่งความสว่างของพระเจ้า เมื่อความสว่างฉายส่องลงบนตัวของเรา ความมืดก็กระจัดกระจายไป เราสามารถนำความสว่างไปสู่คนรอบข้าง และเขาเหล่านั้นก็จะเห็นพระเจ้าในฐานะดวงตะวันผุดขึ้นทอแสงส่องจากเบื้องบน นำพาย่างเท้าของเขาเหล่านั้นไปสู่หนทางแห่งสันติสุข นี่ก็คือใจความสำคัญประการที่ 2
ประการที่ 3 พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น วิญญาณคือแก่นแท้ของพระเจ้า
พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราอธิษฐานตลอดเวลา และมีการพูดคุยในวิญญาณร่วมกับพระองค์ เพื่อเราจะสามารถเกิดผลผลิตแห่งวิญญาณ และดำเนินชีวิตแห่งมนุษย์พระเจ้าที่แท้จริงได้ นี่คือใจความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ของเราประการที่ 3 ชีวิตมนุษย์สามารถมีคุณค่าที่นิรันดร์ได้ด้วยการดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้า ต่อไปขอให้ท่านใช้วิญญาณและอธิษฐานจากส่วนลึกด้วยใจจริง เพื่อต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นหนทางที่จะพระเจ้าได้ประทานให้แก่เราดังนี้ว่า องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ายินดีต้อนรับพระองค์เข้ามาสู่ในวิญญาณของข้าพเจ้า และเป็นชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอสารภาพว่าข้าพเจ้านั้นเป็นคนบาปที่ไม่อาจเอื้อมถึงสง่าราศีของพระเจ้าได้ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตายเพื่อความบาปของข้าพเจ้า และอภัยความบาปและความอธรรมทั้งหมดของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอหันสู่พระองค์และต้อนรับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า โปรดนำพาข้าพเจ้าให้ได้ดำเนินชีวิตใหม่ร่วมกันกับชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ ให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตอยู่ในความรักและดำเนินอยู่ในความสว่าง มีการพูดคุยกับพระองค์ในวิญญาณ และฝึกฝนที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้าขอมอบตนเองไว้แด่พระองค์ ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระองค์ อาเมน